พับปลายแสแลนทับเชือกแล้วดึงเชือกขึ้นพันปลายเชือกรอบแสแลนหนึ่งรอบแล้วพับปลายเชือกสอดเข้าในบ่วงแล้วดึงเชือกเส้นยาวรัดให้แน่นเมื่อได้แบบนี้แล้วนําเชือกเส้นยาวผูกเข้ากับเสาโดยทำการพันรอบหนึ่งครั้งดึงรัดให้แน่นแล้ววกปลายเชือก กลับมาพันเส้นตัวเองแบบนี้หรือเงื่อนผูกสวงนั่นเองนะครับพันไปประมาณ3-4รอบสำหรับวิธีแก้นะครับให้ดึงที่ปลายเชือกตรงนี้นะครับเชือกก็จะหลุดออกจากปลายสแลนง่ายๆครับสำหรับวิธีผูกเชือกกับปลายผ้าสแลนผูกแบบแน่นๆแก้ออกง่าย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากรสวัสดีครับ